อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่สายธัญชนกนะคะ แล้วก็เพื่อนแม่เหมือนเดิมจ้ะ
แหวนแหวนนะคะ
วันนี้นะคะ เวลานี้แบบว่าดึกแล้วนะคะ แต่เราจะมากินตำซัวกันนะจ๊ะ หิวรู้สึกว่าอยากกินตอนแรกจะไม่มีพริกละ
หนูเล่นเกมอันนี้ดู
ค่ะ สวัสดีครับยัง
เห็นไหม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับก่อนสวัสดีครับก่อน ไป กินกันเลยจ้ะโซยกันเลยจ้ะ
ก็คลิปไปเลย
อืม
นี่มีกุ้งด้วยนะ
แล้วมี
ผักกับเฮามื้อนี้มีผักชีลาวถั่วฝักยาว
ไม่มี ไม่มีปูนะวันนี้ไม่ได้ปูตับปูมา
แล้วก็อันนี้เรียกอะไรวะนะถั่วพู แล้วก็อันนี้คือ
ผัก
มะละ
เห็นไหม
มะละ
อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ
มือนั่นเนี่ยแซ่บสุดละ
เอ้ยมันคือผัก มันก็เป็นเป็นผักไม่ได้เหรอแม่เนี่ย
ผักชีลาวลูก
อืม
มันคือผักชีลาว
ผักผักคือแล้วก็เป็นผักไม่ได้เหรออันนี้
ครับ
อือหือ อืม อืม
ใครหิวตามมานะคะ
เรียกเอา ปิดบ้านกิน
ใครหิวก็เข้าครัวนะคะ
คือเราจ้ะ ม้วนม้วนกัน หูก็สีได้ขนมเส้นเดิมอันนี้คุณยายพองก่อนนะ
อือหือ
สั่งได้กินย้อนคำยังไงจ้ะ เอาช้อนมาแต่บอใส่ช้อน
ไปหาตลาดสองวันไม่ได้นะ ขนมเส้นน่ะ
ไม่หาไปอาทิตย์แล้วอ่ะ อืม อืม โคตรเด็ดเอาจริง
ไม่ถูกกันกับผักชีลาว
คือมันต้องลอง อืม แซ่บเด็ด คำใหญ่ๆมา
ปลาร้าจิ้มซุ่ม อืม
จุ่มๆเนาะ
เอาส่วนปลาร้าค่ะ
ฉ่ำๆน้ำปลาร้า ห้าสี่สามอ้าม
จะกิน
อืม
จะกินกุ้งหมดนะ
อืม กินหมดอยู่
ไม่ได้ มันไม่ละลายหมด
มันหนูกินอยู่
มันมันไม่ได้แบบดู
อืม
มันนอนพริกอ่ะ
พี่เพทายผู้นอนดึก
อือหือแม่นอนอยู่ดูเล่นเกมอยู่รุ่นนี้อยู่เดี๋ยวเพิ่งนอนแบบ
อือ อ่ะอ่ะ
มันตรงนี้มันคือสีมันคือพริกอี
อยากรู้ว่าเพทายพูดอะไรใช้วุ้นแปลภาษานะคะ
เอาไม่เอาเอาแม่จุ่มน้ำปลาร้าให้อ่ะ อ่ะ อ่ะ เอากินบ่กินนี่ <laughs> ดาเป็นภาษาลาวได้เหรอลูกนี่ก็ได้ อุ้ยย่อย ปลาร้า อู้ทงใส่ตาตัว อืม
สาวได้สาวเอาค่ะ
อืม แหวนอร่อย อืม ทำยังไงจ้ะเพื่อนๆ
แซ่บเด้อ
อืม อืม
ผักก็ขโมยแม่มาค่ะ
รักเพื่อนกินนะอีแซ่บ เผ็ด คนไฟได้อะ
แม่แบบนี้ได้ดิ
หืม
อืม
เป็นมังกร
ในมือก่อน
พ่นไฟเลย
นี่มา คำใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆนะ
อืม กล้องแม่เปลี่ยนสี สี่ทุ่มมันจะปรับแสงให้
เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรอ่ะ ก็แม่เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรแม่
หลับสายตาลูก
แต่งอีแต่งอีบาแบบไหนล่ะลูก
โอ้
หืมสีแบบไหน
เป็นสี ก็มีอะไรก็
อือหืออือหือเรียบมากเลยสีนี้
อืมที่ห้องน้ำ
เสียงอะไรวะ ใครเล่นน้ำในห้องน้ำหรือเปล่า
พี่กายเข้าห้องน้ำ
ยิ่งไปอาบน้ำ
อืม ไม่ลูกทีนี้
เราขายทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปกินทุเรียน ใครสนใจก็ซื้อกับเราได้นะ
โอ้เดี๋ยวนี้เพื่อนหนูกินอันนี้มา
รับประกันความกรอบของทุเรียน
กรอบนอกนุ่มในวะ จริงๆก็เหมือนไม่ได้ขายหรอกนะคะ รับหิ้ว
ใช่
โอ้เจ้าน้ำอันนี้ก่อนนะ
เราหิ้วค่ะ
หมดแล้วเนี่ย
อยากได้ประมาณกี่โลบอกนะคะ
ค่าหิ้วคิดเป็นกิโลอยู่มั้งกิโลละยี่สิบ แต่ไกลเกินก็ไม่รับเด้อ
ยาย คนนี้มันมันเล่นกับ
ซื้อทุเรียนแพงทั้งทีก็ต้องกินเนื้อดีๆนะคะ
ตลกผมตัวเอง <laughs> แม่ตัดผมเอง
ฉันยังไม่บอกเธอหรอกเธอแต่
เราเป็นช่างเราต้องทำได้ทุกอย่าง
เด็ดๆแซ่บๆเพื่อนๆ
เธอบอก
อูน้ำช่ำ
พริกอะ
ๆอืม
อืม
อืม
อือหือ พริกไง ใจครับลูกแม่อาทิตย์อยู่ค่ะ อ๋อ แม่อาทิตย์ค่ะลูก
เดี๋ยวเราไปเสียงก่อน
เอ๊ะสงสัยลูกนี้จะต้องให้ตีออกสื่อ แกเผ็ด น้ำตาคอว่าแล้ว
ปูจุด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 
เป็นคนกินเผ็ดเลยกินฟิน
ไปหากินกุ้งอีกไหมลูก ฮะ กินกุ้งอีกไหมคะแม่เอาให้ เอาบอ ทำน้อยเอาบออือหือสิ อือหืออ่ะฮะโอ้โหเอเฮ แซ่บเจ็บ
ไม่ใช่แม่
เอาเหรอ
ไม่ใช่แม่
อ่ะหนู
แม่ค่ะแม่มันพูดกับหนู
อืมอืม อืม ถือ ทำดีๆบอกว่าเดี๋ยวหก แม่จะคุยกับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเราเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในทุกคลิปนะคะขอบคุณทุกท่านที่มา เป็นกำลังใจที่มาแวะชมหรือมาคอมเมนต์ดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆใน YouTube เป็นช่องทางออนไลน์อีกทางนึงที่แม่เพิ่งรู้จักว่าเพื่อนๆน่ารักมากค่ะทั้งแบบ
ทั้งแบบและหูด้วยแล้วก็ทั้งไม่บายแล้วก็ทางอะไรก็ไม่รู้
คนที่ ประสบความสำเร็จแล้วและคนที่แบบเพิ่งจะเริ่มก้าวไปพร้อมกันกับแม่นะคะ
แม่มันมีพริกอยู่ข้างๆ
อืม
ตรงนี้ก็ด้วย
อืมมา อืม
กินพริกมันอยู่ตรงนี้อ่ะพริกมันอยู่ตรง
แล้วลูกเราทำได้
โอ้ยแม่กินหมดทั้งตัวซะลูก
ไม่
เดี๋ยวแม่ก็ไป น้ำมูกไหลแล้วนะ
อืม
จะกินมันมันจะเผ็ด
อู้ว่ากุ้งน้อยกับกุ้งหลายคือกันเด้อเนี่ย
แต่เดี๋ยวมันมันไม่เผ็ด
ไม่เอาทิชชู่มายังไงก็แม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแม่และเพื่อนๆจ้า
วันนี้แม่มามากินมา
สวัสดีบ๊ายบายค่ะเฮงๆรวยๆค่ะดูแลสุขภาพด้วย
มากินอดมาเพราะมันเพราะอกบดแดงแม่